พ่อกานต์ชัยถึงกับลั่นสาบานกลางไลฟ์สด จะอยู่คู่อุ๋งอิ๋งจนกว่า ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะพ่อกานต์ชัยถึงกับลั่นคำสาบานกลางไลฟ์สด จะอยู่เคียงข้างอุ๋งอิ๋งแบบนี้จนกว่าอีหยังอยากให้พี่น้องไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
ໃນໂອກາດ
ผมบอกแล้วไงว่า
ເຊີນຄະນະກຳມະການ ຍໍຄັນຍົກ
ลูกสาวคือ
ໜ່ວຍບານ
ยืนหนึ่งในใจผมอยู่แล้ว
ນອກເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍ ຂໍຮຽນເຊີນ
ขอบคุณครับ
ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະ
สุดยอดแอดมินเร็วมาก สุดยอดเลยครับแอดมิน
ລາງວັນຈັບເອົາໜ່ວຍບານ
แอดมินช่องผมนี่สุดยอดมาก
ບ່ອນຮອງຮັບ
แม่ออก17อีหลาสู้นิ้วจริงๆน่ะนึกถึงสายนี้เลยน่ะ ยกนิ้วให้น่ะ ขอบคุณครับคุณวัฒนา น่าจะมีคนถูกอยู่ครับ ลูกสาว300พ่อการ200ขอบคุณครับ เนี่ยเห็นไหมนางบอกน่ะ17ป๊าดบอกแล้วเลขน้ำสิวนๆน้ำโตนางพี่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ตั้งจำได้เลย วันนั้นน่ะ ที่ผมวิ่งเข้าไปกอดอ่ะ มันก็ออก52เด้พี่น้องจำได้วะ2 ปีที่แล้วใช่ไหม ที่มันออก52น่ะ มีคลิปเด้งขึ้นมาอยู่ ที่นางนอนอยู่น่ะ ขอบคุณครับคุณประทีปครับผมน่ะมันออก52นะ ที่ผมวิ่งอุ๊ยอีหลาเลยเลขออกแล้ว เลขออกแล้ว มันบอกไม่ถูกสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่บอกไม่ถูกจริงๆมหัศจรรย์ปีแรก ตั้งแต่ปีแรกจนถึงทุกวันนี้นางก็ยังให้โชคตลอดเวลา นางให้โชคตลอดเวลาเด้ก็บอกแล้วไงว่า ดูคลิป ดูอะไรดูคลิปผมหรืออะไรเนี่ย นางจะให้โชคตลอดหมู่เจ้าบ่เชื่อก็แล้วแต่ ดู YouTube ยังไงดูคลิปยังไงจะมีโชค ขนลุก นางจะคืนให้ทุกคนเลย บางคนก็มาจอบเอาซื่อๆก็มีเด้บ่โอนจักเทื่อ417นะ เลขจะหมุนอยู่กับตัวนาง เดี๋ยวก็ออกรอบๆตัวนาง เดี๋ยวก็ชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวก็เลขรถอยู่เนี่ย วนๆเวียนๆอยู่เนี่ยระยะเวลา2 ปีกว่าๆนะ นางจะให้โชคตลอด บางคนถือเลขนำอุ๋งอิ๋งหลายเด้ถูกเยอะเมืองนอกก็ถูกหลาย FC พลังเงียบให้มาลัยเปิดวงพ่อการด้วยนะครับ โอ้ ขอบคุณครับ เป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจมากเลยครับ ผมก็จะขึ้นลำนะครับปีนี้ ผมจะขึ้นลำนะครับ ผมก็จะขึ้นลำนะครับ ขึ้นลำ ขึ้นไปนำลูกนำเต้าซื่อๆ ขอบคุณครับ 7617 ยอดเท่ากับไปเรื่อยๆพี่น้อง รัก อุ้ย อันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ รักลูกสาวแล้วอย่าลืมรักพ่อการด้วยนะครับ พ่อน่ะเห็นลูกมีความสุขผมก็ดีใจ ยิ่งชุก ยิ่งตั้งแต่ปิดวงอะลูกสาวว่าท่านได้พักอยู่ ลูกสาวยังไม่ได้พักเลยนะครับ ตั้งแต่ปิดวง ให้พ่อ ให้อุ๋งอิ๋ง300พ่อการแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ผมก็สิเก็บไว้ เฮ็ดมาลัยนะครับ เดี๋ยวจะให้แอดมินจดไว้ว่า วันนี้ยอดเท่าไหร่ผมก็จะแยกออกมา วันนี้ยอดเท่าไหร่ผมก็จะแยกออกมานะครับ จักสิบ่น่าลา เขาก็สิว่า อุ้ย แม่ พ่อ พ่อหมอแค่ พ่อถูกไหม ผมว่าจะทักหาอยู่ ป๊าด อุ๋งอิ๋ง 3,000 พ่อการ 2,000 พ่อถูกแน่นอนเลย ผมตีเขียนระบ่ถือ พ่อหมอแคปน่ะ พ่อต้องถูกแน่นอนเลยเนี่ย อุ๋งอิ๋ง 200 พ่อการ 200 มาลัยพ่อ มาลัยพ่อลูกครับ ขอบคุณครับ ผมน่ะจังได๋ก็ได้พี่น้อง แล้วแต่อัน ให้ FC ดูเอานะครับ ให้ FC ดูเอา ผมบ่เรียกร้องหยังครับ ผมขอแค่อยากเห็นมาลัยลูกสาวเหมือนเดิม แค่นั้นแหละ ผมก็มีความสุข ผมได้อะไร ผมบอกเลยว่า ผมมีความสุขเห็นมาลัยลูกสาวพวงใหญ่ๆ ผมมีความสุข ผมก็ย้ำเสมอว่า อุ๋งอิ๋งคือยืนหนึ่งในใจ สำหรับผม ผมไม่ไลฟ์ให้ใคร ผมจะไลฟ์ให้เฉพาะอุ๋งอิ๋งครับ ถึงผมจะไปอยู่วงสอง ผมก็ไลฟ์ให้ลูกสาวเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไลฟ์ให้อุ๋งอิ๋งเหมือนเดิม แต่ถ้าใครจะฝากหรืออะไรก็ได้ ฝากให้คนนู้น คนนี้ คนนี้ แต่จะไลฟ์ให้แบบนู่นตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่ทำครับ ผมจะไลฟ์ให้ลูกสาวคนเดียว ผมเคยพูดแล้วก็ย้ำอยู่เสมอครับ บอสบอกน้องอาจจะไม่ได้รับรางวัลเอง อาจจะคนอื่น อ๋อ งานเยอะครับ บอกได้เลยว่าลูกสาวงานเยอะ ปีหน้าก็200กว่างานนะครับ สาวน้อย ผมก็จะไปเหมือนเดิม เสร็จจากลำเพลินโชว์ผมก็ไปสาวน้อยเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมครับ ก็ตรงนี้ก็มาช่วย มาดูแล ผมดูแลอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันแรกๆเลย ทุกวันนี้ผมก็เหมือนเดิม ถึงจะมีร้อยล้านพันล้านก็เป็นบุญวาสนาเรา บุญวาสนาของลูกสาว บ่แม่นว่าโอ๊ยเขามีแล้วบ่เฮ็ดดอก มันไม่ใช่ น้องจะโปรโมทหนังถึงวันไหน น่าจะกลางๆเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นบอสโจว่าประมาณ 12 หรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ วันที่ 5 แม่หน่อยรับรางวัล อ๋อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลข้างเคียงของพ่อด้วยนะครับ สัญญาแล้วก็สาบานเลยว่าจะอยู่ข้างอุ๋งอิ๋งตลอดไป จนกว่าแบบว่า จั่งใดล่ะ จนกว่าสิย่างบ่ได้เนาะ <laughs> จนกว่าจะเดินไม่ได้เลย ก็จะอยู่ดูแลลูกสาวตลอดไป จะอยู่เคียงข้างนางตลอดไป แบบไหนก็เหมือนเดิมครับ ถึงผมไม่ได้ไปถ่ายคลิป ถึงผมก็ไม่อะไร ก็ดูการกระทำ ไม่ต้องเอาคำพูด ดูที่การกระทำนะครับ อุ๋งอิ๋งน่ะ ถามว่าอุ๋งอิ๋งรวยไหม ไม่รู้ นางไม่รู้ เพราะนางไม่ใช้เงิน <laughs> ให้100,000ก็ให้แม่ 1,000,000ก็แม่ นางไม่ใช้เงิน ลูกสาวข้อยบ่ใช้เงินเดะ ผมถึงมั่นใจว่า ผมอยู่กับเทวดานี่ มีแต่เจริญ มีแต่เจริญ เจริญ เจริญ เจริญไปหน้า ผมเชื่ออย่างงี้ อยู่กับเทวดา อยู่กับอะไรล่ะ บอกไม่ถูกอะ เราก็คิดดีทำดี เห็นไหม ผมมีแต่แบบว่าปังแหม มีแต่ปังแหม ขอแค่คิดดีทำดีกับนางแค่นั้น ปัง บ่ได้ทางอื่นก็ได้ทางหนึ่งจั่งซี้แหมพี่น้อง น้องชอบทำบุญ ผมก็ชอบทำบุญเหมือนกัน ผมก็ชอบทำบุญเลี้ยงนู่นเลี้ยง ผมชอบมากเลยนี่ ผมก็ชอบ เนี่ยวันเกิดผมจะถึง 25 นี่ เดี๋ยวผมก็หาอย่างอื่นมาทำ มาเลี้ยงเด็กๆ ชอบทำบุญ